ข้าพเจ้าทั้งหลายต่างประจักษ์แจ้งว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า 70 ปีใต้ฝ่าละออง
สยามเทวาธิราช
โปรดอภิบาล
โปรดอภิบาล
และดลบันดาลประทานพร
และดลบันดาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่า
นะครับสวยงามมากเลยครับ
พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา จนชีพลายให้เธอ
แม่ให้แล้วเพราะว่ายังไงมีไม่มีก็ต้อง สักคำเลยอย่างเงี้ยสักเพลงเลยนะ มีก็เอาอยากไปโลตัส
เป็นตัวแทนนักเรียน อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ทรงให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาพื้นฐานของประเทศ ที่เป็นเหตุแห่งความเจ็บนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานบรมราชานุญาต
พระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งหมดถวายคำนับ
มงคล ขออัญเชิญเดชะ
ครับในนาม
รับทุนนะคะจากคุณกัญญาพิทักษ์เงินดีนะคะร้านพรนิมิตนะคะ ทุนที่3นะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4
ครับเป็นของนางสาวดุษฎีบุญกอบเกื้อครับหารครับ และทุนที่6ครับเป็นของนางสาว
ค่ะแล้วก็นะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านนายอำเภอชนแดนนะคะท่านนาวินสังฆมาศนะคะที่ได้เป็นผู้มอบนะคะทุนการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะ นักเรียนปรบมือด้วยนะคะ ตำบลท่าข้ามค่ะ
ฝันเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ บอกกับฟ้า
ไม่มีเสียงนะคะ
ในใจ ให้กังวล อยู่ด้วยลูก
ปรบมือด้วยลูก
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นในปีนี้วันนี้ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่พิจารณาให้ดิฉัน
ยินคำนี้จากลูกนะครับ
โอเค มือ
ค่ะแล้วก็บอกแม่ว่า
โอเค
หนูรักแม่นะคะ แล้วก็กอดแม่หนึ่งครั้ง
กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อย แม่หอมลูกหน่อยแม่หอมลูกหน่อย
เสร็จแล้วนั่งพับเพียบ
เออนั่นแหละเห็นไหม เออนี่แหละ
นะคะ ชื่นใจพับเพียบ พนมมือ กราบแม่หนึ่งครั้งนะคะ
แต่รูปมันได้เยอะมากเลยนะพอแล้วมั้ง